การมีสติเนี่ยค่ะมันจะทำให้ทุกคนนะคะมีชีวิตอยู่ได้อย่างผาสุกและงดงาม ทำให้เกิดประโยชน์สุข อย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะนั้นเป็นงานสัญจรที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าการสร้างบุคลากรการสร้างกลุ่มอาสาสมัครของคุณแม่เนี่ยค่ะ มีความมั่นคงและแข็งแรงที่จะ ทำงาน ต่อเนื่อง ก็มีความรู้สึกว่าท่านยังอยู่ในงานทุกงาน ท่านยังมีจิตวิญญาณอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนค่ะดังนั้นสำหรับงานนี้เนี่ยเขาก็เข้ามา ฟัง แล้วก็เห็นวิธีการคุณแม่จะใช้คำว่าทำให้ดูมีความสุขให้เห็น นะคะนั้นการทำให้ดูมีความสุขให้เห็นเนี่ยจะทำให้ทุกคนเห็นว่า อ๋อมันไม่ใช่เรื่องยากกับการมีสติ นะคะมันไม่ใช่เรื่องยากกับการที่เราจะอยู่กับสังคมครอบครัวสังคมครอบครัวในที่นี้หมายถึงว่าองค์กรก็ถือเป็นครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่กันได้อย่างอย่างเกิดประโยชน์สุขค่ะค่ะ อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้อย่ากลัว นะคะเพราะว่าถ้าเผื่อการไม่กลัวของเราเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องนะคะ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือว่าอย่าประมาท เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ที่ทางมูลนิธินะครับเสถียรธรรมสถานนะครับ ก็ได้ร่วมกันกับทาง โรงแรมโคสะนะครับสมาคมโรงแรมภาคอีสานสมาคมเวลเนส นะครับประเทศไทยแล้วก็ทางกดบัตรนะฮะแล้วก็อีกหลายเครือข่ายนะครับที่ได้มาร่วมกันนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ที่คุณแม่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตนะฮะถึงท่านจะละสังขารไปแล้วแต่องค์ความรู้ที่ท่านสั่งสมมาตลอดที่ท่านเป็นแม่ชีเนี่ยสี่สิบสองปีมีองค์ความรู้ดีๆมากมายองค์ความรู้ดีๆเทคนิคต่างๆเนี่ยก็ทางมูลนิธิก็ ยินดีที่จะ ให้ผู้ที่มาเรียนรู้นะครับเรามีการ โครงการของคราวนี้เนี่ยก็จะมีสอง สองวันครึ่งนะฮะมีเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะมีเวิร์กช็อปด้วยนะเป็น ส่วนสำคัญนะครับในชีวิตที่จะให้ครอบครัวและองค์กร จะอยู่ดีมีสุขนะครับด้วยสติกันนะครับก็มีเทคนิคดีๆมากมายแล้วก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงในใช้ได้ทั้งในครอบครัวและในองค์กรต่างๆนะครับให้คนไทยเราอยู่ดีมีสุขกันได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงกันครับ